สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ราศีมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคม 2566 ค่ะ มาดูกันว่าความรักของชาวธาตุลมจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจลองเช็คที่ใต้คลิปดูก่อนได้ค่ะ เปิ้ลจะระบุเอาไว้นะคะว่าคนที่เกิดธาตุลมมิถุนตุลกุมคือคนที่เกิดวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ ถ้าเกิดคุณเกิดในช่วงเวลาดังกล่าววันดังกล่าวเนาะคลิปนี้คุณสามารถดูได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบมาเป็นแบบไทยนะ คุณลองเปิดใจดูแบบช่องเปิ้ลดูก่อนค่ะว่ามันตรงไหม ถ้าฟังแล้วมันไม่ตรงคุณจะยึดแบบไทยลองฟังดูก็ได้เช่นกัน เพราะพลังงานแบบนี้ดูให้คนหมู่มากค่ะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงเลยตรงทั้งหมดเลยก็ได้เช่นกัน ถือว่าดูเป็นแนวทางเป็น entertainment ดูเป็น guideline เท่านั้นเองเนาะ ถ้าเกิดฟังแล้วไม่สบายใจก็ทิ้งไว้ตรงนั้น มันไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ กับอีกวิธีหนึ่งที่เปิ้ลมักจะแนะนำเสมอๆ คือการดูแบบลัคนาค่ะ จำเป็นจะต้องทราบเวลาเกิดเป๊ะๆ ถ้าคุณรู้เวลาเกิดยังไม่รู้จักว่าลัคนาคืออะไร ตามลิงก์ไปหาได้เนาะ แล้วลองยึดลัคนาดูอีกอันนึงค่ะ เปิ้ลก็ค่อนข้างแนะนำเนาะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยยึดลัคนามากกว่าวันเกิดโดยทั่วไป เนื่องจากว่าใช้เวลาเกิดประกอบด้วยนะ แต่ถ้าเกิดใครเราไม่รู้เวลาเกิดเป๊ะๆอะไรเงี้ย ก็สามารถยึดวันเกิดตามปกติได้ ไม่ต้องนอยไม่ต้องเสียใจไปนะ มันก็สามารถดูได้อย่างน้อยมันก็เป็นแนวทาง guideline ให้กับเราได้เหมือนกันนะคะ ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้ข้างหน้ามี4สำรับเหมือนเดิม Romance Angel นะคะ ไพ่คู่บุญไพ่ทาโร่ แล้วก็ไพ่ Correct Emotion Cards ค่ะ อันนี้ของเปิ้ลเองนะ รอบเก่าเนี้ยขายหมดไปแล้ว โซเอาไปแล้วนะ ทั้งชุดที่เป็น Classic Bag อันนี้ แล้วก็ชุดที่เป็นสีชมพูเนาะ Limited Pink ด้วยนะ แต่ว่าเปิ้ลกำลังจะออกสำรับนี้ออกมาใหม่ค่ะ reprint เนาะ พิมพ์ใหม่นะคะ แล้วก็จะเปิดให้จองวันที่ 1 พฤษภาคมค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปตามที่เพจ Facebook ของ Nuplechannel เอาไว้ด้วยได้นะคะ หรือจะติดต่อสอบถามมาทาง LINE อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครอยากได้เห็นเปิ้ลเปิดบ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าอยากได้อยากเอาไปลองเปิดเองอะไรแบบเนี้ย ก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะ เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปทำบุญเหมือนเดิมนะคะประชาสัมพันธ์ประมาณนี้ เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญกันเลยนะ พลังงานของคนธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคมเนอะ ไพ่อยากจะบอกว่าพลังงานช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้างไหนมาดูกัน ธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ นิมิตฝันช่วงนี้คุณอาจจะฝันแม่นก็ได้นะหรือว่าอาจจะฝันบ่อยก็เป็นไปได้ให้เราเอ๊ะไว้นิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเราฝันอะไรเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นสัญญาณมีอะไรบอกกล่าวเราก็เป็นไปได้หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณฝันถึงคนคนนี้ก็ได้คล้ายๆฝันกลางวันก็ได้นะแบบเหมือนถ้าเกิดเรามีความรักความสัมพันธ์เราอาจจะไปเจอคนที่เป็นคนในฝันคนที่เราอยากสานสัมพันธ์แล้วคุณก็อาจจะมโนว่าแบบคนนี้คือคนที่ใช่อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้หรือคุณอาจจะมีความฝันอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าความฝันของคุณในช่วงนี้เนี่ยมันจะแม่นยำหรือว่าคุณมีความฝันในเชิงการวาดภาพอะไรไว้ยังไงกับเรื่องอะไรไว้บ้างเดี๋ยวมาดูค่ะว่ามันจะลิงก์กับแต่ละสถานะที่ไพ่ทาโร่จะออกมายังไงบ้างนะก็ไม่แย่ก็โอเคนะต่อมาเปิ้ลใช้ Character Emotion Cards เปิดให้ก่อนนะคะว่า energy ของคุณพลังงานอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้เนี่ย 1-15 พฤษภาคมเนี่ยคนธาตุลมเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกของคุณจะเป็นยังไงบ้างเน้นไปที่ตัวคุณเองก่อนนะคะหรือมันอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเยอะๆในช่วง15วันนี้ก็ได้เป็นคนคุยความสัมพันธ์ก็ไม่ชัดเจนก็เป็นคนคุยของคุณหรือคู่กรณีของคุณแฟนคุณหรือว่าอาจจะหมายถึงคนที่เข้ามาดีลกับคุณเยอะๆในช่วงนี้ก็ได้เช่นกันมาดูพลังงานค่ะว่า15วันนี้นะคนธาตุลมอารมณ์ความรู้สึกจะเป็นยังไงบ้าง โกรธง่ายหายเร็วปี๊ดป๊าดนะช่วงนี้อาจจะใจร้อนขี้หึง ใจนักเลงว่ามาตรงๆคิดว่าน่าจะใจร้อนแหละนะช่วงนี้อากาศมันก็ยังร้อนอยู่นะเจ้าชู้ มีแผลเป็นโอเค ธรรมะธัมโมโอเคคุณอาจจะเข้าหาวัดอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นที่พึ่งทางใจก็เป็นไปได้ช่วงนี้คุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้แล้วทำให้คุณหึงหวงอะไรเงี้ยโมโหอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าด้วยความรักเขาคุณก็เลยอาจจะยังแบบ ให้อภัยอะเนาะโกรธง่ายหายเร็วแต่ว่าพอคำว่ามีแผลเป็นเนี่ยเปิ้ลไม่ได้มองว่าอาจจะมีแผลเป็นจริงๆแบบในทางร่างกายก็ได้หรือมันอาจจะเหมือนแบบว่ามันมีเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆหลายๆรอบแล้วก็เป็นไปได้สมมุติถ้าเกิดคุณไปดีลกับคนที่เขาเจ้าชู้คุณก็เคยจับได้อันนี้ก็จับได้อีกอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเหมือนเป็นเรื่องซ้ำๆก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นการเข้าหาเรื่องธรรมะธัมโมหรือคุณปล่อยวางหรือว่าเข้าใจสัจธรรมก็จะช่วยให้คุณโอเคขึ้นก็ได้นะคุณจะได้ไม่ต้องแบบปี๊ดป๊าดไม่ต้องโกรธง่ายหายเร็วเนาะแต่ว่ามันเหมือนอยู่กันด้วยความเข้าใจถ้าคุณยังรักคนคนนี้นะเปิ้ลก็รู้สึกว่ามันอาจจะต้องทำความเข้าใจว่าเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้เราจะไปต่อยังไงมีอะไรก็พูดกันตรงๆไม่คิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะพูดคุยกันตรงๆเนาะใจนักเลงแบบ ตัดสินใจมันเลยความชัดเจนในใจคุณอะว่าจะเอายังไงจะไปต่อก็คือต้องยอมรับหรือว่าจะแบบไม่ไหวแล้วเลิกอะไรแบบเนี้ย คิดว่าสถานการณ์อารมณ์อาจจะเป็นประมาณนี้ได้เหมือนกันนะอะนี่คืออารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วง15วันนี้ตรงมากน้อยแค่ไหนก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเราเริ่มต้นกันเลยกับไพ่ทาโร่ค่ะคนโสดนะ มิถุนตุลกุมค่ะ คนโสดคือโสดสนิทไม่มีคนคุยเลย หรือว่าจะโสดแบบมีคนเข้ามาคุยอยู่ แต่ว่าคนภายนอกก็สถานะคุณคือโสดอะเนาะ แล้วก็ยังไม่มีใครรู้อะไรว่าคุณคุยกับใครอะไรยังไง ก็สามารถดูสถานะโสดได้นะคะ คนโสดธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ช่วง 15 วันนี้นะ 1-15 พฤษภาคมค่ะ ความรักของคนมิถุนตุลกุมคนโสดค่ะ เป็นยังไงบ้าง มา King of Swords ธาตุลมจริงๆ <laughs> Magician 3ถ้วย 5 ดาบ อัศวินเหรียญ Devil ว้าว คุณน่าจะไปเจอคนที่คุณลุ่มหลงแหละนะ ต้องบอกงี้ก่อน คนโสดมีโอกาสที่คุณจะไปเจอคนที่คุณแบบ โอ๊ยตายละ คนนี้ถูกใจใช่เลย แบบ spark มากเป็นไปได้ เพราะมันมี Devil ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังคำว่า Devil เนี่ย มันเป็นการลุ่มหลงมากกว่าความรักนะ คุณเจอปุ๊บคุณรู้สึกว่าคนนี้แบบใช่เลย spark หรือว่ามันอาจจะเป็นการที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างก็ได้ แบบคุณอาจจะชอบรูปร่างหน้าตาเขา แต่ยังไม่ได้รักเขาเนอะ ยังไม่รู้จักนิสัยจริงๆของเขา หรือว่าการสานสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย คนที่เข้ามาคุณก็ไม่แน่ใจว่า เขาอะไรนะ เขามีแฟนมีคู่แล้วไหม หรือว่าเขามาหวังทางกายคุณอย่างเดียวหรือเปล่า คำแนะนำเวลาคนโสดแล้วมันเห็นคำว่า Devil ขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าช้าๆนะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะแบบชอบเขาแค่ มันคือมัน spark มากอะเนาะ บางทีเราเห็นรูปร่างหน้าตา หรือแบบเฮ้ยคนนี้ถูกใจใช่เลยเนี่ย มันเหมือนคนในฝันเนี่ย เหมือนที่มันบอก มันก็ทำให้คุณเหมือนแบบ เอ้ย ไม่ได้แบบ ไม่ได้ช้าๆ ไม่ได้ใช้สติอะไรเยอะเนาะ เราก็จะ โอ้ คนนี้ใช่เลย ใช่เลย ใช่เลย ใจเราก็เหมือนแบบหมกมุ่นกับเขา แล้วก็สานสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว Devil มันเป็นไพ่ของการหมกมุ่นเนาะ เพราะฉะนั้นมันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย แบบลุ่มหลงเขาได้ง่ายมาก แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้เหมือนเมื่อกี้ที่บอกอะ เจ้าชู้คารมดีนะ มี Magician ขึ้นมา มันทำให้การพูดอะไรก็แบบดูถูกไปหมดเลย เขาพูดอะไรก็ดูใช่หมดเลย อะไรเงี้ย เป็นไปได้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นดูดีๆนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขามีคู่มีแฟนแล้วไหม หรือเขาคุยกับคนอื่นไหม เขามาหวังแค่ทางเซ็กทางกายกับคุณหรือเปล่า หรือว่าเขาจริงใจ ซึ่งการดูแบบเนี้ยมันไม่ได้ดูได้ในภายในวันเดียว2วันเนาะ มันจำเป็นต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น 15 วันนี้ถ้าเปิ้ลแนะนำคนโสดค่ะ คุณดูไปให้เลย 15 วัน ถ้าเกิดคุณสานสัมพันธ์กับเขาในเชิงค่อยๆพูดคุยทำความรู้จักกันไปเนี่ย และเขาก็ไม่ได้เร่งรีบความสัมพันธ์ แล้วทำให้คุณแบบว่าค่อยๆรู้จักตัวตนเขามากขึ้นได้นะ คุณก็สามารถคบกับเขาได้ แต่ถ้าเขาเข้ามาคุยกับคุณ แล้วมาขอมีเซ็ก แล้วคุณไม่ให้ แล้วเขาหายไปเลยเนี่ย ก็ชัดเจน นึกออกไหมว่าเขามาสนใจในทางด้านทางกายคุณอย่างเดียว แล้วมันมีไพ่3ถ้วยขึ้นมา มันมีความแบบชอบมาก ถ้าเกิดเขาโสดนะ คุณก็รู้สึกลุ่มหลงเขามาก อะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่โสดมันเป็นไปได้ เพราะ3ถ้วยนะ Devil ขึ้นมา มันแปลว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีคนมากกว่า2คนในความสัมพันธ์ แปลว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือเขาอาจจะมีคนคุย ตัวเลือกทางเลือกอื่นก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น ใจร่มๆค่อยเป็นค่อยไปนะคิงดาบกับ5ดาบขึ้นมาเปิ้ลก็ต้องบอกว่าคนธาตุลมคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนที่จริงๆมีไหวพริบแต่ถ้าเกิดเวลาคุณตัดสินใจอะไรปู๊ดป๊าดอะคุณก็อาจจะไม่ได้ฟังใครเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแนะนำว่าระมัดระวังเรื่องอีโก้เรื่องการไม่ฟังคนอื่นเนาะถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกคุณว่าเฮ้ยๆดูดีๆดูนานๆคนนี้แบบเหมือนเขาแบบเฮ้ยเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่านู่นนี่อะไรใดๆก็ตามที่มีคนพูดคุณฟังหูไว้หูเปิ้ลไม่ได้บอกว่าคุณต้องไปเชื่อแล้วหน่อยหรือคุณจะไม่เชื่อเลยมันก็ไม่ได้ถูกต้องเนาะมันเหมือนกับว่าเราควรจะฟังหูไว้หูแล้วความสัมพันธ์มันถึงจะดีใบสุดท้ายเป็นอัศวินเหรียญหมายความว่าช้าๆนะคุณเจอคนคนนี้มันจะมีความรู้สึกปู๊ดป๊าดรวดเร็ว spark แล้วมันจะทำให้คุณเหมือนแบบอาจจะแบบใช่ไหมหน้ามืดตาบอดอะไรเงี้ยเป็นไปได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังส่วนใครอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเหมือนตอนเนี้ยคุณก็คุยกับคนคนนี้แหละก็ต้องบอกว่าถ้ามันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปเงียบหายกันไปมันอาจจะมีการกลับมาพูดคุยกันได้นะแต่ว่าการพูดคุยเนี้ยมันก็ยังไม่พัฒนาไปไหนหรือคุณรู้อยู่แล้วก็ได้ว่าคนคนนั้นที่คุณไปชอบหรือคุณไปสนใจเขามีคู่มีแฟนแล้วหรือมีคนคุยคนอื่น ก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะตัดใจเปิ้ลก็รู้สึกว่า คุณอาจจะยังตัดใจไม่ได้ 100% เพราะมันมี Devil เนาะมันยังมีพันธนาการคุณยังลุ่มหลงคุณยังคิดถึงเขาอยู่อะไรแบบเนี้ยอาจจะมีการฝันถึงแบบที่เปิ้ลบอกเนาะแต่คุณจะนิ่งละซึ่งเปิ้ลก็มองว่ามันก็ดีเหมือนกันเวลาจะเป็นตัวช่วยคุณค่ะให้คุณหลุดออกมาได้เปิ้ลเชื่อนะว่าคนธาตุลมเนี่ยเป็นคนที่ มีไหวพริบมีสติปัญญาคุณรู้อะไรถูกอะไรผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ถูกต้องเหมาะสมเราอย่ากระโดดเข้าไปค่ะเราก็อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเราถึงแม้ว่าเราจะตัดใจไม่ได้เรายังไม่ลืมแต่เราก็ไม่ไปสานสัมพันธ์หรือไปทำอะไรเพิ่มเติมให้มันแย่อะไรเงี้ยเปิ้ลก็คิดว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นเป็นกำลังใจให้ถ้าใครอยู่ในภาวะแบบนี้นะไม่ได้บอกว่าทุกเคส ถ้าเกิดว่าคุณโสดสนิทแล้วมันมีคนเข้ามาช่วงนี้ดูนานๆเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเกิดคุณแบบฉันก็อยากจะปึ๊บปั๊บรับโชคแล้วฉันก็แบบไม่ได้จริงจังอะไรอันนี้แล้วแต่คุณนะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการคนที่จริงจังเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนที่เข้ามามันอาจจะมีความลุ่มหลงทางกายชอบกันภายนอกยังไม่ได้รักกันจริงๆเพราะฉะนั้นดูไปนานๆค่ะว่าคนนี้เขามีความเขาเรียกอะไรนะเข้ามาหลอกคุณหรือเปล่าหรือเขาจริงใจจริงจังมากน้อยแค่ไหนประมาณนี้นะคะต่อมา Romance Angel ค่ะ1ใบให้กับคนธาตุลมโสดเป็นยังไงบ้าง มา Children คุณอาจจะไปดีลกับคนที่มีนิสัยเด็กๆก็ได้หรือคุณอาจจะไปเจอรักต่างวัยตัวคุณเองมีนิสัยเด็กหรือว่าเขาเด็กก็ได้หรืออายุจริงๆก็เป็นไปได้หรือคุณอาจจะไปดีลกับความสัมพันธ์ของคนที่มีลูกอยู่ก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นคนที่คุณเคยมีความผูกพันหรือรู้จักกันตอนวัยเด็กก็เป็นไปได้นะเนี่ยคำว่า children มันมีความสัมพันธ์กับคุณได้หลายอย่างคือคุณอาจจะเจอคนนี้คุณรู้สึก spark เหมือนโอ๊ยกลับไป14อีกครั้งหนึ่งบรรยากาศแบบการลุ่มหลงหรือว่าการมีรักแรกพบคุณไม่ได้เจอมานานละซึ่งมันก็บอกว่าเนี่ยอันนี้มันเหมือนแบบเจอแล้วคนถูกใจใช่เลยเนี่ยมันเหมือนคุณกลับไป รู้สึกมุ้งมิ้ง คุณอาจจะอายุแบบเยอะแล้วก็ได้เนาะแบบ 30-40 อะไรเงี้ย แล้วพอคุณมาเจอคนคนนี้คุณรู้สึกว่าตายแล้วฉันกลับไปแบบเหมือนสนุกสนาน flirty flirty แบบอะไรอย่างเงี้ยหวานแหววเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้เป็นรักต่างวัยได้เหมือนกันนะคะ มันมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ประมาณนี้ อันนี้สำหรับคนโสดก็เป็นกำลังใจให้ช้าๆไว้แล้วจะปลอดภัยนะคะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะธาตุลมค่ะมา ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ความรักของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 15 วันนี้จะเป็นยังไงเอ่ย จะได้พัฒนาไหมหรือจะเป็นยังไง ไหนไพ่ช่วยบอกทีค่ะมา The Fool The Moon โอ้โห Major Arcana เยอะมาก Sun Hermit เฮ้ย Major Arcana 4ใบแล้วอะ7ไม้ โอเค นึกว่าจะ Major Arcana หมดเลย 4เหรียญอะก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะยังไม่ได้พัฒนาไปไหน มันอาจจะยังลุ่มๆดอนๆอยู่ก็เป็นไปได้ ใครที่เงียบๆหายกันไป มันจะมีการวนกลับมาคุยกัน เปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณสองคนจะไม่ได้คุยกันเลยนะ มันยังจะมีการพูดคุยกันอยู่ ถ้าตอนนี้คุณคุยกันก็มีโอกาสที่จะห่างๆกันค่ะ เพราะว่า Hermit 4เหรียญ The Moon ขึ้นมาอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นจังหวะช่วงเวลาที่ก็ต้องบอกว่ามันอาจจะเหมือนกลับมาคิดทบทวนกันนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงดีนะ มันดูคลุมเครือ มันดูไม่ชัดเจน ถามว่ามันจะสามารถชัดเจนได้ในเร็ววันและพัฒนาไหม เปิ้ลก็ยังไม่เห็นว่ามันจะพัฒนา ถ้าเกิดคุณให้อิสระแก่การคุณไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไป คุณจะมีความสุข แต่ถ้าเกิดคุณแบบมันก็คุยกันมานานแล้วมันไม่เห็นทิศทางเลยว่ามันจะพัฒนาได้ไม่พัฒนาได้ คุณอาจจะตัดสินใจด้วยตัวคุณเองเพื่อจะทำให้มันชัดเจนก็ได้นะ อย่างเช่นว่างั้นก็ move on ละกัน งั้นฉันไม่เอาละอะไรเงี้ย ถามว่าคุณทำได้จริงๆไหม มันเป็นความคิดว่าอยากจะทำค่ะ แต่ว่ายังทำไม่ได้ 100% แต่เปิ้ลเห็นคุณพยายามนะ 7ไม้มันคือการพยายาม move on เป็นไปได้ ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานแล้วมันไม่คืบหน้า แล้วคุณรู้สึกว่าคุณต้องการความชัดเจน คุณจะเปลี่ยน The Moon จากความไม่ชัดเจนมาเป็นความชัดเจนคือ The Sun ด้วยตัวคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้น คุณจะต้อง คือความสัมพันธ์เนี้ยมันจะแบบเป็นยังไงต่อไปมันอยู่ที่ตัวคุณ มันใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดคุณปล่อยให้ความสัมพันธ์แบบนี้ มันก็จะยังคงไม่ชัดเจน มันใช้คำนี้นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ หรือมันอาจจะมีความจริงปรากฏว่า คุณก็อาจจะเหมือนคิดออกหรือตกผลึกว่าทำไมความสัมพันธ์นี้ของคุณมันถึงพัฒนาไม่ได้สักที บางทีเราแบบไม่แน่ใจหรือเราก็มองข้ามหรือว่าเราพยายามจะ ignore ไม่สนใจว่าเราชอบเขาอะเราก็เลยไม่ได้สนใจว่าทำไมเราถึงพัฒนาไม่ได้สักทีจังหวะช่วงนี้ค่ะ Hermit เป็นไพ่ของคนที่เป็นนักปราชญ์เนาะเพราะฉะนั้นเราจะคิดออกนะคนธาตุลมคุณเป็นคนฉลาดคุณจะเหมือนแบบ ใช้สมองมากขึ้นใช้อารมณ์น้อยลงแล้วคุณก็อาจจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นว่าเฮ้ยคุณรู้แล้วล่ะเหตุผลที่เขาไม่สามารถพัฒนากับคุณได้มันเป็นเพราะอะไรเปิ้ลไม่ได้ฟันธงว่าเป็นเรื่องไหนเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ไปเจอว่าอ๋อเขามีแฟนแล้วหรือว่าบางคนก็บอกอ๋อโอเคเพราะว่าเขายังไม่มั่นคงหรือว่าอ๋อเพราะว่าเขาก็ไม่ได้จริงใจกับใครตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ตั้งใจคุยเล่นๆอะไรใดๆก็ตามที่คุณจะได้รู้มาอาจจะคิดตกผลึกด้วยตัวคุณเองหรือไปได้ข่าวมาหรือใดๆก็ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคุณอาจจะรู้ความจริงว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้หรือคุณอยากจะทำให้มันชัดเจนโดยการที่คุณตัดสินใจเองคือ move on ออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้มันเป็นความคิดนะเพราะสี่เหรียญมันเป็นไพ่ของการนั่งแล้วก็ยังคิดทบทวนอยู่ว่าคุณจะตัดสินใจซ้ายหรือขวาหรือยังไงดีซึ่งมันอาจจะเป็นการตัดสินใจเงียบๆเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะมีการตกลงกับคู่กรณีของคุณนะถ้าคุณจะ move on ว่าเธอถ้าอย่างเงี้ยความสัมพันธ์เราไม่พัฒนางั้นฉันไปแล้วนะฉันไม่อยู่แล้วนะมันไม่มีการพูดตกลงแบบนั้นค่ะมันจะเหมือนเราตัดสินใจตกผลึกด้วยตัวเราเองแล้วเราก็ค่อย move on เงียบๆด้วยตัวเราเองเพราะว่าถามว่าเรามั่นใจไหมว่าเราจะ move on สำเร็จ เปิ้ลก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเราเริ่มคิดได้แล้วว่ามันเสียเวลาแล้วเราก็เลยอยากจะ move on จากมันเป็นไปได้แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยาก move on มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่นิ่งๆค่ะต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องตัวเองทำงานหาเงินเรียนหนังสือสอบหรือใดๆก็ตามเป็นไปได้เนาะแต่ว่ามันก็จะยังคงไม่ได้ชัดเจนยังไม่พัฒนาจากนี้ไปใน15วันนี้เนาะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราไม่ได้กังวลเรายังเป็น The Fool อยู่อย่างที่เปิ้ลบอกตอนแรกอะไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะก็คุยไปก็มีเพื่อนคุยก็ยังดีกว่าเหงาอะไรเงี้ยมันก็คือจะยังได้คุยกันต่อไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเรียกร้องให้มันพัฒนาไปมากกว่านั้น มันคือตัวเราเองค่ะที่เราต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงเพราะว่าถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเขานิ่งๆมันคือตัวเราเองหรือเปล่าที่จะต้องออกมาเพื่อไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่หรือเราต้องชัดเจนด้วยตัวเองก็คือถ้าเขาไม่พัฒนาคือเราจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใดๆก็ตามเพื่อสร้างความชัดเจนก็เป็นกำลังใจให้ค่ะแต่ถ้าเกิดใครยังโอเคในความสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่ามันก็จะค่อนข้างนิ่งๆนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันหรือคุยกันน้อยหรือว่าอาจจะคุยกันปกติแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาหรือว่าตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ในความสัมพันธ์ของคุณเนื่องจากว่ามันมี7ไม้เนาะก็คิดว่าต่างคนต่างไปวุ่นเรื่องตัวเองเรื่องงานสมัครงานใหม่หางานใหม่ตกงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับภาระของตัวเองอะไรเงี้ยเรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ยเป็นไปได้หมดนะคะอ่ะ Romance Angel 1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะมา Trust ค่ะต้องอยู่กันด้วยความไว้วางใจนะถ้าคนคนนี้คุณเชื่อใจเขาได้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้คุณไว้ใจเขาไม่ได้คุณมีความระแวงความสงสัยความไม่ไว้วางใจความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้คุณไปต่อได้ยากนะ เพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับเป็นคำแนะนำก็แล้วกันว่าถามตัวเองค่ะว่าความสัมพันธ์นี้คุณสามารถไว้วางใจคนคนนี้ได้มากน้อยแค่ไหน คุณเชื่อใจเขาได้ไหม หรือว่าคุณระแวงนะ ถ้าคุณเชื่อใจเขาได้ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปต่อได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดไว้ใจกันไม่ได้ คุณระแวง คุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันคลุมเครือทำไมมันไม่ชัดเจน คุณจะได้รู้ความจริงภายใน 15 วันนี้แหละจากไพ่ที่เปิ้ลเห็น แล้วคุณก็จะต้องมาถามตัวเองแหละว่า คุณยังจะไปต่อกับเขาดีไหมนะคะประมาณนี้สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ต่อมาคนมีคู่บ้าง ความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ มีแฟนกัน มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วก็ได้ แต่ว่าคนอื่นๆเขารู้ว่าคุณมีคู่ของคุณแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะ ความรักของคุณในช่วง 15 วันนี้จะเป็นยังไงคะ 1-15 พฤษภาคม 66 นะคะ ความรักของคนธาตุลมที่มีคู่ค่ะ จะเป็นยังไงเอ่ย มา Justice ว้าว 10 ไม้ อัศวินเหรียญ 6 ถ้วย 6 ดาบ 7 ไม้ โอเค คิดว่าคนมีคู่ค่ะ คุณก็น่าจะไปวุ่นวายในเรื่องการงานเหมือนกัน เหมือนมีภาระความรับผิดชอบในชีวิตอะไรเยอะ แต่ว่ามันมี justice ขึ้นมา แล้วก็มีเด็กถือเหรียญ ไม่ใช่เด็กถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ ไม่คิดว่าความรักของคุณยังดีอยู่นะ แล้ว 6 ถ้วย 6 ดาบก็เป็นไพ่ที่ไม่ได้มีไพ่อะไรที่มันแย่เลย แต่ว่า 10 ไม้มันเป็นไพ่ความเหนื่อยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าคุณแต่งงานแล้ว คุณก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์นะ คุณก็ยังรักกันดีอยู่ แต่มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตของคุณที่ต้องแก้ปัญหาที่ต้องฝ่าฟัน อาจจะต้องมีภาระรับผิดชอบเยอะ แบบพอเราแต่งงานแล้ว มันก็คือภาระความรับผิดชอบเรื่องบ้าน เรื่องลูก เรื่องแฟน เรื่องอะไรใดๆก็ตาม มันอาจจะมีภาระเยอะเนาะ ก็เหนื่อยหน่อย แต่ก็เป็นกำลังใจให้ เปิ้ลคิดว่ามันจะไปได้เรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณอยู่ด้วยความรักนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีภาระในเรื่องความรับผิดชอบที่คุณหนักอึ้ง ในเรื่องครอบครัว มันก็หมายถึงเรื่องการงานค่ะ อาจจะงานเยอะงานยุ่ง มากก็เป็นไปได้ บางคนเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ บางคนทำธุรกิจใหม่ หรือใดๆก็ตาม มันอาจจะมีการแบบเหมือนเราไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ ทำให้ความรักมันค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหานะ แต่เหมือนกับว่ามันก็รักกันดี แล้วก็ไปเรื่อยๆ ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวา ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ได้แบบไม่รักกันหรือไม่เข้าใจกัน ไม่ค่ะ มันอยู่กันด้วยความเข้าใจเนาะ แล้วเราเอาเวลาส่วนใหญ่ของเราไปโฟกัสในเรื่องงานมากกว่า แล้วก็ไปเรื่อยๆ มีเรื่องให้ฝ่าฟันในเรื่องธุระการงานการเงินซะมากกว่านะ แต่ถ้าเกิดการงานคุณไม่ได้เยอะไม่ได้ยุ่ง บางทีมันคือการที่เรามีภาระในเรื่องครอบครัวนี่แหละที่ต้องรับผิดชอบดูแลเอาใจใส่สนใจเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นโดยรวมเปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรในเรื่องความสัมพันธ์อะไรมากมายนะ คนมีคู่ค่อนข้างดี เพราะว่ามันมี justice คือมั่นคงเนาะ อัศวินเหรียญก็มั่นคง 6 ถ้วยก็คือดี คือดีหมดเลย แต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้เพราะภาระเยอะเท่านั้นเองนะคะ Romance Angel ค่ะ 1 ใบค่ะ คนมีคู่ค่ะ ธาตุลมค่ะ มา อุ้ย ดีด Healing Family 2 นี่ไง มันอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว ซึ่งมันมองว่ามันหมายถึงปัญหาความรับผิดชอบก็ได้นะ คือต้องดูแลลูก ดูแลสามี ดูแลภรรยา ดูแลพ่อแม่ อาจจะไม่ได้เป็นปัญหาความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบุคคลอื่นในครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาเป็นภาระ เข้ามาแบบวุ่นวาย ทำให้คุณต้องไปรับผิดชอบ ไปดูแลไปช่วยเหลือเพิ่มเติม ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ แต่คุณสองคนก็ยังรักกันดีอยู่ ถ้าคุณสองคนสื่อสารกัน จับมือกันแน่นพอ รักกันมากพอ ก็คิดว่าคุณสองคนจะช่วยกันฝ่าฟันไปเนาะ ถ้าเกิดมันไม่ใช่เป็นปัญหาของเราแค่สองคนนะ มันเป็นปัญหาของคนอื่น ที่เราต้องช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ย ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะรอดนะคะ โอเค จบประมาณนี้สำหรับความรักของคนธาตุลมในช่วงวันที่ 1-15 พฤษภาคม 66 ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วพบกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ